แต่งตัววันนี้เท่ดี อ่า ทบทวนแต่เราพอรู้หมดแหละ ครับ มาทั่วประเทศเลยเหรอ พี่ชาย นี่ระดับชาตินะแกล้งถามไม่รถละ ครับ สบายดีนะ เจ้าพ่อเมืองเมืองงาม
รับท่านประธาน
กราบต้อนรับท่านดร.อกนิษฐ์ คลังแสง ท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการอาชีวศึกษา ที่เคารพอย่างสูง ท่านดร.นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด วันนี้รู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ในนามของพี่น้องประชาชนชาวร้อยเอ็ด วันนี้มีความภาคภูมิใจที่ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดและอีกครั้งหนึ่งครับ ครับแล้วก็ยินดีเป็นพิเศษที่ ท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการอาชีวศึกษาร้อยเอ็ด ซึ่งท่านก็เป็น
เรียนรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ดิฉันนางสุวรรณี ยุวชาติ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักความร่วมมือ ขอกราบขอบคุณท่านอกนิษฐ์ คลังแสง รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินโครงการอาหารกลางวันแบบเป็นโครงการความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวันโรงเรียนประถมศึกษา ซึ่งได้
จำนวน ห้าสิบ แห่ง ดูแลโรงเรียนประถมศึกษาจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย แห่ง มีศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีวศึกษาภาค ทำหน้าที่กำกับและนิเทศติดตามการดำเนินโครงการ โดยมีวัตถุประสงค์ของการดำเนินงานคือ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนได้รับประทานร้อยเอ็ด และวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ด โดยมีผู้เข้าร่วมงานได้แก่ ผู้บริหารและคณะครู โรงเรียนใน
การนำเสนอ องค์ความรู้ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินโครงการ การจัดนิทรรศการ การฝึกอบรมอาชีพที่ได้รับการคัดเลือก และสถานศึกษาที่ให้การสนับสนุนโรงเรียนที่ผ่านการคัดเลือกในครั้งนี้ การจัดงานครั้งนี้ สำนักงานคณะกรรมการการ
ที่ไว้วางใจแล้วก็ <coughs> ผูกพันธนาการให้ทำภารกิจให้กับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาในการที่จะร่วมกับการศึกษาขั้นพื้นฐานเพราะฉะนั้นขณะนี้ท่านก็ยังเป็นที่ปรึกษาอยู่ขอเสียงปรบมือให้กับท่านพินิจจันทร์กระจ่างครับ ทั่วประเทศที่เข้ามาในร่วมสุดยอดคนดีสีโครงการนี้ แล้วก็เป็นบุคคลที่ ผู้นำของการสนับสนุน สี่สิบเจ็ด สถานศึกษา สี่สิบแปด สถานรวมพลคนรักกันที่นี่โดยมี วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ดเป็นเจ้าภาพหลักเพราะฉะนั้นจึงถือว่าเป็นแก่นกลาง กลางบึงพระลานชัย บึงคนดีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอันเป็นการวิจัยและพัฒนาไปในรูปในรอยในตัวเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องขอบคุณคณะก็จะได้องค์ความรู้ในระดับหนึ่งว่าอะไรคือ ปัญหาที่ยังมีอยู่ เพื่อที่จะเอาไปแก้ไขอะไรคือนวัตกรรมใหม่ๆที่จะต้องเอาไปก่อเกิดที่ได้จากการที่ทำเป็นแก่นกลางที่จะต้องถอดรหัสองค์ความรู้วันนี้เนี่ยว่าเป็นองค์ความรู้ เค เอ็ม จากร้อยเอ็ดสาเกตนครเพื่อที่จะเอาไปขยายต่อไปเพราะฉะนั้นกิจกรรมวันนี้ วิทยาลัยอาชีวศึกษา ร้อยเอ็ดที่จะเป็นฐานในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพราะฉะนั้นต้องเกี่ยวข้องแล้วก็ประสานกับทุกคนและที่สำคัญเรื่องนี้เอานานที่สุดครับ และขอเปิดกิจกรรมอันสำคัญณบัดนี้
สาเกตนครจะเชิญท่านประธานไปที่บ่อน้ำค่ะ น้ำคือชีวิตน้ำเป็นทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะภาคเกษตรนั้น น้ำนำมาซึ่งความชุ่มฉ่ำขอความกรุณาค่ะ มาให้ท่านประธาน โดยมีลูกสาว นำภาชนะเป็นกระจาด ท่านประธานก็จะนำน้ำกระบวนการที่ท่านประธานจะดำเนินดังต่อไปนี้ค่ะขณะนี้ท่านประธานนำน้ำล้าง ไข่ กี่ฟองคะท่านผู้อำนวยการคะนับจำนวน สิบฟองเพื่อความยั่งยืนของอาหารกลางวัน และท่านประธานจะนำไข่วางลงในกระออม บัดนี้โครงการอาหารกลางวันแบบยั่งยืนค่ะไข่ทุกฟองที่ท่านประธานได้นำใส่ในกระออมปาฏิหาริย์มีจริง เกิดเป็น น้องไก่น้องเป็ดน้องลูกเจี๊ยบและในขณะเดียวกัน บนเวทีท่านจะสังเกตค่ะมีพืชผักผลไม้มีสุกรหรือน้องหมูมีโคขุน
ครับผมซึ่งไข่นั้นก็เป็นอาหารหลักของคนไทยเราอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นอาหารที่นะครับน้ำนี่เป็นพลังงานสำคัญนะครับเป็นตัวปัจจัยหลักทีเดียวนะครับในการที่จะดำเนินการเกษตรนะครับแล้วก็เป็นหัวใจหลักนะครับทุกๆอย่างต้องใช้น้ำทั้งหมดแล้วก็ตามมาด้วยไข่แล้วก็เป็ดตามลำดับนะครับจะเห็นว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์นะครับที่วิจิตรบรรจงนะครับในการ
นี้เป็นภาพแห่งความงดงามตระการตายิ่งนักค่ะจากนั้นท่านประธานในพิธีจะให้เกียรติอยู่บนเวทีค่ะ โดยที่ท่านดรเกษมสดงามผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านจะกรุณา มอบ
เกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ดครับขอเสียงปรบมือให้กับภาพแห่งความทรงจำอันงดงามนี้นะครับท่านผู้ประสานงานโครงการอาหารกลางวันแบบยั่งยืนทั้งสี่ภาคด้วยกันนะครับลำดับต่อไปครับเป็นภาคครับ ขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยนะครับผมนะครับเป็นความภาคภูมิใจที่น่าประทับใจจริงๆนะครับลำดับต่อไปเป็นภาคเหนือครับท่านผู้อำนวยการคณิษฐาโสภานลำพูนครับ ครับผมนะครับน่าประทับใจจริงๆครับต่อไปเป็นภาคใต้นะครับ
นี่คือเกียรติยศที่ตัวแทนทั้งสี่ภาคได้สรรสร้างความดีงามค่ะและโอกาสนี้ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการดรชาติชายเกตพรหม
ครับขอเสียงปรบมือให้กับภาพอันประทับใจนี้นะครับในการร่วมมือของทุกฝ่ายครับ
ขอมอบแด่ท่านนายกเทศมนตรีนครเทศมนตรีร้อยเอ็ดซึ่งท่านอาจารย์ดรสมโชคเฉตรการจะเป็นผู้รับมอบแทนค่ะ
ครับในการจัดงานวันนี้ได้รับการอนุเคราะห์อย่างดียิ่งเลยนะครับจากเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับและก็ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับเป็นอย่างดียิ่งครับ
และกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีค่ะมอบแด่ท่านดรอกนิษฐ์คลังแสงค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ การบันทึกภาพซึ่งในขณะนี้ท่าน ประธานในพิธีท่านผู้บริหารท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องต่อการ
จะบันทึกภาพเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาครับ
และช่วยกันกดไลค์ด้วยค่ะน้องๆเยาวชนค่ะกดไลค์พร้อมๆกับท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติบนเวทีค่ะต่อไปนี้เราจะอยู่ แบบพอเพียง
อ๋อหนึ่งในสิบสี่นั่น
สี่กิจกรรมหลักนะครับ